ปัญหาก่อนทำคือจมูกค่อนข้างสั้น ไม่มีสันด้วยครับ สันตรงนี้ยุบไปเลย ปีกจมูกกว้างครับ เกินหัวตา ในมุมข้างหน้าตัวเองไม่ค่อยมีสันจมูกครับ เวลาถ่ายรูปแล้วแสงตกแล้วหายไปเลยครับ จมูกไม่ค่อยมั่นใจ สวัสดีครับ ผมเตชิตเลิศอนันต์ ชื่อเล่นชื่อโอ๊ค อายุ สิบเก้า ปี จากจังหวัดกรุงเทพครับ มารีวิว after หนึ่ง เดือนครับ เสริมทรง Princess Nose กับคุณหมอวิรวุฒิครับ อาการเจ็บไม่มีแล้วครับ แผลหายเรียบร้อยครับ แต่ยังมีตึงในบางกิริยาบถของหน้าครับ และโดยรวมแล้วโอเคเข้าที่เลยครับ พึงพอใจเลยครับ เกินคาดเลยด้วยซ้ำครับ รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนไปเลยครับ ในชีวิตประจำวันทั่วไปก็คือ ผมรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นครับ ในทุกๆท่าเวลาถ่ายรูปเซลฟี่ครับ เท่ทุกมุมเลยครับ สำหรับเพื่อนๆคุณผู้ชายนะครับ อาจจะเจอปัญหาเดียวกันหรือเจอปัญหาอื่นนะครับ การศัลยกรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วครับในยุคนี้ อยากบอกว่าผมเมื่อก่อนผมก็กังวลเหมือนกัน แต่พอถึงจุดๆหนึ่งแล้วก็เฮ้ยเราสามารถดีกว่านี้ได้ทำไมเราไม่เปิดใจล่ะครับ ลองมาได้เลยครับที่เลอลักษณ์ถ้าอยากหล่ออยากสวยหล่อครบจบที่เลอลักษณ์ครับ บ๊ายบายครับ